สวัสดีครับ วันนี้เกษตรข้างรั้วนะครับ จะมาเสียบยอดองุ่นนะครับ วันนี้เราสั่งต้นตอองุ่นป่ามานะครับ พร้อมด้วยยอดพันธุ์ดีนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แลมโบแล้วก็สายพันธุ์อากัสนะครับ ครับ ยอดพันธุ์ดีนะครับ เราจะตัดให้เป็นหนึ่งข้อตานะครับ จะใช้ข้อตาเดียวนะครับ จะใช้ข้อตาเดียวประมาณนี้นะครับ เลือกกิ่งกับยอดที่เท่าๆกันนะครับ วิธีการนะครับ ก็จะทำลักษณะเหมือนผ่าลงตรงกลาง แล้วก็ทำเป็นตัวร่องนะครับร่องวีทำเป็นลิ่มนะครับ เสียบลงไป อันนี้จะต่างจากมะเดื่อฝรั่งคือสามารถใช้พาราฟิล์มพันได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ นะครับ การเฉือนนะครับ ที่เราจะใช้ใบมีดโกนนะครับ การเฉือนนะครับ เฉือนให้เป็นลิ่มนะครับ ลิ่มแบบนี้นะครับ ดูนะครับเป็นลิ่มนะครับ ก็จะผ่าตัวต้นตอนะครับ ก่อนอื่นตัดรอยช้ำออกก่อนนะครับ นี่ก็จะผ่าลงไปนะครับ ผ่าลงไปตรงๆนะครับ ตรงกลางดูนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ มีดครับ ใบมีดโกนนะครับ ผ่าลงไปตรงๆนะครับ ผ่าตรงกลางนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอายอดพันธุ์ดีนะครับ มาเสียบลงไประหว่างที่เสียบลงไปนะครับ ใบมีดโกนเราก็ดึงออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียบลงไปนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ากิ่งไม่เท่ากันให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อันนี้กิ่งค่อนข้างจะเท่ากันนะครับ ไว้ตรงกลางได้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะพันด้วยพาราฟิล์มนะครับ ดึงยืดๆนะครับ ดึงยืดๆแล้วพันนะครับ พันขึ้นไปนะครับ พันนะครับ รอบตาพันดีได้นะครับ พันให้ถึงสุดเลยนะครับ แล้วก็เก็บปลายนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้ามันเหลือเราสามารถรอบลงมาได้อีกรอบอีกชั้นหนึ่งได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ วิธีการเสียบยอดองุ่นง่ายๆนะครับ สไตล์เกษตรข้างรั้วนะครับครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกเลยนะครับ เสียบยอดแล้วปลูกมาทีเดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นตัดนะครับ ตัดตุ้มตอนก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะตัดกลีบนะครับ กลีบประมาณนี้นะครับ ครับ การกรีดนะครับ ตอนเปิดถุงต้องระวังอย่าให้รากขาดนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ นี่ครับรากสวยๆนะครับ ตุ้มตอน องุ่นป่านะครับ ครับอันนี้เราต้องปักไม้ไปด้วยนะครับ เพื่อยึดลำต้นนะครับ ยึดลำต้นขององุ่นไว้นะครับแล้วก็เท ครับครับผู้ชม ครับ จากนั้นก็ใส่วัสดุปลูกลงไปนะครับ วัสดุปลูกของเราที่สวนก็จะใช้เป็น ใบก้ามปูหมักแกลบหมัก ทรายนิดนึงนะครับ ปุ๋ยคอกเก่านิดนึงแล้วก็ นิดนึงนี่ก็คืออัตราส่วนเดี๋ยวครับ3 2 1นะครับ3นี่คืออัตราส่วนของ ใบก้ามปูหมักนะครับ2ส่วนคือมะพร้าวสับอีก1ส่วน นั่นคือเป็น แกลบนะครับแกลบหมักส่วนอีก1ส่วน4ส่วนนั่นจะเป็นปุ๋ยคอกแกลบดำนะครับเราจะใช้ประมาณ 4-5 อย่างนะครับ ในการที่จะชำหรือปลูกต้นไม้ในสวนเราที่เป็นการปลูกผลไม้ในเข่งนะครับ อันนี้จะเป็นองุ่นนะครับ เรามาลองดูนะครับว่าเสียบพร้อมชำนะครับ ใส่ดินให้เต็มนะครับ กดด้านนอกนะครับ กดรอบๆด้านนอกนะครับอย่าไปกดใกล้บริเวณตุ้มตอนนะครับเดี๋ยวจะโดนรากนะครับต้องระวังนะครับ กดบริเวณขอบถุงนะครับแต่ครับขั้นตอนถัดไปนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือต้องผูกเชือกไว้นะครับ ผูกรัดกับไม้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ ลำต้นในโยกนะครับ ไว้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เรา รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับระวางในที่ร่มนะครับลำไรนะครับ ประมาณ2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับ ว่ายอดจะแตกไหมนะครับ ถ้าไม่แตกเราก็เสียบซ่อมใหม่นะครับ ถ้าแตกเราก็เตรียม อนุบาลให้แข็งแรงแล้วออกแดดนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ กับผู้รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรข้างรั้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ